บทที่เจ็ดอิติปิโสภระขาวาอารหังสมาสัมพุโทโธวิชาจรณาสัมปันโนสุกตโตโลกวิทูอนุตโรภูริราาสัตธรรมะมาสาระธิสถาเทวามานุสสะสนังพุโทโธภระขาวาตีอิติปิโสภระขาวาอารหัง สัมมาสัมพุทโธวิชาจรนาสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตาโลปุริสัตธรรมะมัสลาธิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรนาสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตาโลปุริสัตธรรมะสาราธิสัทธาเทวมนุสา นังพุทโธภักวัตตีบทที่แปดสาวกสังโฆภักวัตตาธรรมูสันติติกโกอากา,าริกโกเอสาสิโกโอาากโปะนาดิโกปจตังเวทิตามโพวิชาหิตี สว e, oh, ่าขาโตภักขวัตาธรรมูสันติติบิโกอากาลิโกเอสาปิสิโกโอปะนายโยยิโกปัจจัตังเวติตังโววิญญาณีติสว่าขาโตภักขวัตาธรรมูสันติบิโกอากาลิโกเอสาสิโกโอปะนายโกปัจจัติ ตังเวทิตาโพวิจาหิติวส์บทที่เก้า <c oughs> สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆบูชุติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีสัวติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติทางจัตตาริปุริยะ ปุริสยุคาดิอักป,ปะปุริปุคาลาเอสะพะคะวาโตสาวกสังโคอาหูเนยโยปะหูเนยโยทักขานิหาลิมียโยอ,อัญชลิกาณีโยอ,อนุตตังปุริขัพังตังโลกัตกะชาติสุบาิปานโนพะคะวาโตอารหะโต สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆปูชุเกติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีปัติปันโนสาวกสังโฆยาติทังจัตตาริปุริสักุคานิอัปปสิปุริคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหูเนยโยตาหูเนยโยอัคคี ทักขัดเนยโยอัญชลีกาลานีโยอามุตตารังปุริัเเคตังโลกัสสาติสุปฏิปันโนภะควาตตุอะัะโตสมาสุปฏิปันโนภะควาตตสาวกัส,สังโฆชุติเดียติปันโนภะควาตตสาวกัส,สังโฆอายาปฏิปันโนภะควาตตสาวกัส,สังโฆสามี จิปัติปันโนภพระขาวตโตสาวกสังโฆยาติทังจันติลาธิปุริสายุคานิอปะสุปุริคาราเอสะภระขาวตโตสาวกสังโฆเอปาหูเนยโยปาหูเนยโยทักขณิโยอัญชลีกัลลานิโยอนุตตะังปุริขังเถตังโลกาสาติ บทที่สิบจินดามนีปิยังมังมันดังยะสังธาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมะตาปิมาตาปิตาวะโอระหังปาโพตังจะมหาราชังปะตาวังมังโอตัตตุโนทิปังกะเล เทโวสุโเพเจทิกิจิเท,ทโวยะสะโกรปะชังทัสมิงกินเนโวกินเนววาทัตตาปียังกันตังสาลีปุโตวัวนพระวันตุมีลัทธิสิทธิลาพังชนะชนะเยมณนีจันดาปียังพระจั าณะสัพเพชนาพระหูชนาปิยังมามะจินดามมะนีปิยังมันดังยะสัทธาสังกูนังอุปะสันติสิเนหังมาตามาปิตาวะโกรหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมะโปสัน โหทีปังกาเลเทวสุโพเสธกิติเทวเยสัตโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาทัตตะทัตตาปิยังกันตังสาลิปุโตวะพระวันตุมีสิทธิลาพัชนายะมะ มีจินดาปิยะจัตถะนะสภัยชนาพระหูชนาปิยังมานะจินดามณีปิยังมะมันตังยะสังทาสังโกนังป,ปะสันติจิเนหังมาตาปิตะวะโอละหังปะโคตันจะมหาราชา ตะวังมังโผสังตุโนทีปังกาเลโทสุปโปเสิจิจิเทโวเยสักโกปัดชังทัสมิงกินเนเววาทตาปิยังกันตังสาลิบตโตภักขะวันตุมีิทธิสิทธิลาภชะนายะ มะนีจิมดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพระโหชนาปิยังมะมะสาธุทบทที่ 11. สิบเอ็ดสกัตตวอาพุทธะละตะนังโอสัทถังปุตตะมังวะลังหิตังเทวะมะนุสานัง พุทธเจชนะโสธินานัสสัตตุป,ปัะทะวาสัเพถูกขาวูปะสะเมินตุเตสักกัดวาธรรมะลันตังโอสะถังอุตตะม,มังวะหลังปะริฟ้าหุป,ปะสะมะนังธรรมะเจเชนะโสตตะธีนาสัตนัสสตตุป,ปัะทะวา สัพเพพระยะวูปสเมน,นตุเตสักกัตวาสักกัตตาวาสังฆะ,ะตางโอสถทงปุตังมังวะหลังอาหูเนยยงปาหูเนยยงสังฆเนเจนะโสตินะนะตานัสตุปัฏฐวาสัพเพโล ขาหูปะเสีมีตุเตสก,กัตตาพุทะละตานางโอสักทั้งอุตตะมังวัลังอิตังเทวมนุสานังพุทธเปเชนะสติหะทีนาสัพพตุปฏทะวานะสเพสุขาวูปะเสมิตุเตสก,กัตตวธรรมะละตนานังโอสักทังุละตะมัง ว่าหลังปาริฟาหูปะสิมานังธรรมเตเชนะสิทธิโทนาสิทธินาณสัตตุปัฏวานาสเพไายะหูปะสะมีตุเตสกกะตตะวะสังฆะละตานังโอสะทะอุตมังละ,ะหลังเอหูเนโยปาหูเนโยสังฆะเตเชนะโสตินาสั นสัตตุปัฏฐาวะสัเพโลคาวูปะสะเมตุเตะสะกัตตวาพุทธะละตะนินังโอสะถังอุตะมังวะลังหิตังเทวะมนุงงสะสานังพุทธเตเชนะโสตินาสัตตุปัฏฐานาเวาสัเพทุกขะวู สัมมีตุเตกับสกัตตะวาธรรมะระตะนังโอสะถังอุตตะมังวะรังปาลิฟาหุป,ปะสะมะนังธรรมะเตเชนะโสตทินานาสัตตุปัทถวาสเพพยวูปะสะมมีนาตุเตสกัะปะวะวา สังขาราตนังโอสกกะหังบุตมังวาลังอาหูเนยยางปาหูเนยังสังฆเตเจนะสทินาสับนัสัตุปัทวาสัพเพโลคาวูปะสเนตุเตสาูส